สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ป๊าป๊าจะมาทำภารกิจ 1 วันของน้องลันลันนะครับ นี่วันนี้ยังเป็นวันที่น้องๆลันลันยังไม่ปิดเทอมนะเพื่อนๆ เพื่อนๆหลายคนปิดเทอมแล้ว นี่ วันนี้ป๊าป๊าจะถ่ายตั้งแต่ตื่นนอนจนถึง ไปรับกลับบ้านเลย บีบีตื่นลูก โอ้โห โอ้โห สดชื่น อุ้ย อุ้ย โป๊ะโป๊ะโป๊ะ อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห เพื่อนๆ <coughs> น้องคาวูน น้องของลันลันสุดเลิฟ ไปไปอาบน้ำเลยลูก อาบน้ำเลย เดี๋ยวป๊าป๊าจะทำกับข้าวแสนอร่อยให้ นี่ครับ วันนี้ป๊าป๊า <coughs> ทำอาหารเช้าให้ เจ๊น้องลันลันของเรา เพื่อนๆคิดว่ามันจะกลายเป็นอะไรครับเพื่อนๆ นี่วัตถุดิบของเราวันนี้ นี่ มีเงาเล็กน้อยตอนนี้คือ6 โมงหน่อยๆเพื่อนๆยังเช้าอยู่เลยนี่ น้องลันลันเป็น people ที่ ไม่ชอบขอบขนมปังนี่ป้าก็ต้องตัด ตัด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 นี่ ตัด นางไม่ชอบกินขอบ อันนี้ขอบ เสร็จต่อเต่า ต่อเต่า นี่ โอ้ยป๊าป๊าถือมือ มีมือเดียวทำกับข้าวเพื่อนๆลำบากเหลือเกิน นี่มีคนรอกินขอบขนมปังต่อเต่า งำโอ้โห โอ้โห โอ้โห นั่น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 หล่นหมดเลย โอ้โห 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 คนนี้เหมาขอบขนมปังนี่โตมาพร้อมน้องลันเลยนี่เห็นไหม งำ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  ไข่ดาว โอ้ยบานมากเลย ไข่ดาวหนึ่งใบ ไข่ดาวแปะลงไป แล้วก็ นี่เพื่อนๆ อุ้ยลืมใส่ซอสมะเขือเทศ ตึ๊ดๆ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้ว แล้วก็แปะลงไป นี่ เป็นแซนด์วิชไข่ดาว มาทางด้านนี้ มีไส้กรอกกำลังแบบ กริลให้ เขาชอบแบบไส้กรอกกริล ว้าว นี่เพื่อนๆ เพื่อนๆกินข้าวกับอะไรนะตอนเช้าๆเนี่ย น้องๆ ทุกคน นี่ เสร็จแล้ว แซนด์วิชไข่ดาว กับไส้กรอกค็อกเทลครับวันนี้อาหารเช้าของน้องลันลัน อ้าวทำไมซ่อมมันอยู่นี่ฮะ นี่ แต่งตัวเสร็จแล้วนี่กินข้าวเช้าเป็นไง อร่อยไหม
ยังไม่กินเลย
อ๋อยังไม่ได้กินเหรอขอโทษขอโทษ นี่ฮะน้องๆว่า รันรันกินหมดไหมเนี่ย เยอะนะเนี่ย โอเคโอเค ไหนไหน กัดโชว์ดิกัดโชว์ดิ กัดโชว์ดิอามโอ้โห
อร่อย
อร่อยโอ้ยโอ้โหโอ้โหซอสเธอเยิ้มลงมาข้างล่างเนี่ยเธอดูดิ
กินด้วย
ต่อเต่านี่ต่อเต่ามาเฝ้าเลยเพื่อนๆ ต่อเต่าอยาก กินด้วยนี่แม่ก็ทำผมไปน้องนั้นก็กินไปเพื่อนนี่เป็นผัก
รายชื่อแจก
อะไรนะ
รายชื่อแจก
อะไรวะ งงเลย
ชื่อแจกเลย
เหรอโอเคโอเคอ่ะรีบกินเร็วเธอเหลือเวลากินอีก5 นาที ไหนไหน โอ้โหซอสเยิ้มซอสเยิ้ม
ใช่
อะไรนะ
มันก็มากับแจ๊เจิม
เหรอก็ซอสมะเขือเทศเยิ้มไง
ใช่มันคือเลือด
เลือดเลยเหรอเธอกินเลือดเหรอ
จะเป็นซอมบี้
นี่ต่อเต่ากลมกลืนกับพื้นเลยดูดิ อ่ะพร้อมยังเธอโหกินข้าวนานมากเลยอ่ะเธอ อ่ะเดินไปรอเลยเดินไปรอเลย โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวป๊าจะเดินทางไปส่งด้วยมอเตอร์ไซค์คู่ใจ ไปกัน โอ้ยหน้าบ้านน้องรันรันนี่เพื่อนๆรถเยอะมากอ้าวไม่มีรถสักคันถึงโป๊ะ
เรากำลัง ไปส่งน้องละลาน เรียน อากาศดีมากยังเย็นอยู่ตอนเช้านะคะ นี่นะคะ เราผ่านบ้านผู้คนมากมายผ่านธรรมชาติ พอลูกเขาก็จะเล่าเรื่องกันทั้งตลอดเส้นทางนะคะนี่ เราก็จะถึงโรงเรียนน้องละลันแล้ว
โรงเรียนอนุบาลลิงคบ มาที่ตากล้องป๊าป๊าเราถึงโรงเรียนแล้วเพื่อนๆนี่ ใส่กระเป๋าที่นอน แล้วก็นี่ นี่ครับนี่คนนี้ครูของน้อง
ยิ้มหวานหน่อยสิ
นี่ ครูมารับด้วยเพื่อนๆ นี่เพื่อน ถึงนี่โรงเรียนบรรยากาศนี่มีพิตตี้มาต้อนรับ โรงเรียนกว้างใหญ่ไพศาลนี่เป็นโรงเรียนอนุบาลนะเพื่อน ไม่มีประถม เบบี้ นี่เพื่อนหลังจากที่ป๊าป๊าส่งน้องรันเสร็จ ป๊าป๊าก็มากินขนมจีนร้านประจำสุดหรูนี่ของคุณป้า นี่เพื่อนเดี๋ยวป๊าป๊าพาไปชมทุ่งนาเพื่อนดูดิ นี่ป๊าป๊าจะมาส่งรันรันแล้วก็จะมา ชมวิวทุ่งนาอย่างเงี้ยทุกวันเลยเพื่อนๆมาจนสนิทกับป้าเลยนี่ ทุ่งนา แสนสวย นี่เพื่อน ทุ่งนา นี่ อนุบาล2ของรันรันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเทอมหน้าเราจะเป็นอนุบาล3ที่ใหม่ นี่สวยมาก โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ป๊าป๊าขับมอเตอร์ไซค์มาถึงโรงเรียนของรันรันแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเลิกเรียนของเด็กอนุบาลกันเพื่อนๆตอนนี้ผู้ปกครองก็มารอรับลูกๆกันแล้ว อันนี้เป็นเด็กที่อยู่เพิ่มเวลาเรียนพิเศษนะครับเพื่อนๆน้องรันรันเรียนพิเศษ ก็เลยตอนนี้5 โมงแล้วนะครับ นี่กำลังเดินออกมาแล้ว นี่ครับเพื่อนๆ เดินมาแล้วครับชาวแก๊ง คนที่ตัวสูงกว่าเพื่อนคนนั้นแหละเพื่อนๆ ดูดิดูดินี่ น้องรันรันของเรา เดินมากับเพื่อนเลิฟ นู่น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  มองป้าป้าใหญ่เลย นี่ นี่ มีการเล่นมวยปล้ำกันก่อนกลับบ้านนิดหน่อยครับเพื่อน โอ้โหโอ้โห นี่ครับ เด็กๆโรงเรียนนี้น่ารักทุกคนเลยเพื่อนๆนี่ คนที่น้องรันรันเล่นมวยปล้ำด้วยคือน้องผักบุ้ง เป็นไงเป็นไง
อายุเท่าไหร่จ๊ะ
คนนี้จ้าจ๋าใช่ป่ะ
อายุ4 ขวบจ้ะนี่มาอยู่เลย
จ้าจ๋า5 ขวบยังจ้าจ๋า
1 ขวบ
1 ขวบเหรอ
ใช่
กี่ขวบแล้ว
5 ขวบ
5แล้วอ่ะ เธอยัง4 ขวบอยู่เลย โอ้เพื่อนๆในนี้ครับคึกคักมากเดี๋ยวป้าไปรับน้องรันรันก่อนนะรีบดิ นี่ครับเพื่อนๆรับออกมาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านกัน อันนี้คือบรรยากาศ การกินข้าวเย็นนะวันนี้ รันรันกินข้าวกับไส้กรอกเพื่อนๆอารมณ์ไหนไม่รู้อยากกินไส้กรอก นี่ข้าวเย็นข้าวเย็นตอนนี้ก็ 6:30แล้วเพื่อนๆนี่ ชีวิตหนึ่งวันวันนี้วันจันทร์ใส่ชุดเต็มยศ รันรันใส่ชุดนักเรียนแค่วันเดียวนะเพื่อนๆวันอื่นจะใส่ชุดนอกชุดธรรมดานะครับ นี่แล้วก็มีชุดพละ ชุดพื้นเมืองนี่นี่นี่ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห พลังไส้กรอกมันดีดขนาดนี้เลยเหรอ โอเคโอ้ตัวยังจะพังไหมเนี่ยโอ้ มันเข้าไป ไข่เจียวจะลอยเข้าปากแล้ว งำ อร่อยแซ่บ
จับไหล
แซ่บหลายเลย โอ้เนี่ยบรรยากาศนี่
จับจิ๋ม
เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้กินข้าวแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับการกินข้าวเพื่อนๆ เข้ายานเฉย เมื่อไหร่เธอจะกินเสร็จสักทีเนี่ย เอา นี่เพื่อน
มีด
ขณะนี้เวลา 6:30 การบ้านทำเสร็จแล้วอ่ะ
โอเอโอเอเอวีวี แต่แล้วตัวนึง
ตอนนี้เป็นเวลา 1:10 น.เพื่อนๆเห็นไหม ปรากฏว่ามีแมงเม่าบินมาบ้านป้าป๊านี่เพื่อนๆ แล้วน้องรันรันว้าวมากเลยนี่ คุณเจ๊รันรันของเราอยู่ตรงนี้เต้ว โอ้ชอบชอบนี่ อยู่ๆแมงเม่าก็มาเฉยเลยเพื่อน
ทุกคนเราจับไปแล้วค่ะ
ๆจับไปแล้ว
นี่ค่ะ
เบบีไม่ต้องเอานั่นจับหรอกแค่ยืนนี่มันก็มาเกาะหัวป๊าป๊าเต็มไปหมดแล้วเนี่ยดูดิ นี่ให้เพื่อนๆดูแมงเม่าแมงเม่าแรกของปีโอ้โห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 เยอะแยะเยอะแยะเลย เยอะไปหมดเลยแต่มันตัวเล็ก เดี๋ยวถ้ามันตัวใหญ่ป๊าป๊าจะจับทอดให้น้องรันกินเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวรอเจอตัวใหญ่ก่อนเดี๋ยวป๊าป๊าจะถ่าย เดี๋ยวน้องรันอาบน้ำ
<laughs>
1 hour later.
เวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมง ก็ยังคงเล่นกับแมงเม่าเหมือนเดิม
งั้นต้องปีนตัวแล้วแหละ
โอ้โหเดี๋ยวเธอก็ตกลงมาหัวโนอีกหรอก โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ น้องรันรัน สระผมอาบน้ำอยู่ในห้องนอนแล้วนี่ดูหน้าเต็มจอเลยเพื่อนๆนี่ ตอนนี้ก็คือถึงเวลาที่ป๊าป๊ากับแม่จะมาอ่าน
อันคือวงตอน
นิทานให้น้องรันรันฟังวันนี้มี นี่หนังสือนิทานเพิ่งได้มาใหม่เพื่อนๆแม่ไปยืมมาจากห้องสมุดของ ห้องสมุดประชาชนเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวน้องรันรันอ่านหนังสือเสร็จ เราก็จะนอนกันเพื่อนๆเดี๋ยวป๊าป๊าก็จะขอตัวไปอ่านหนังสือให้น้องรันรันแล้วก็ bye bye เลยกันเลยนี่ครับนี่ เรื่องไม่ลับ ฉบับคุณหนู อะไรเนี่ย นี่ อะไรเนี่ยแม่ไม่สบายแม่ขี้แตก ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อเหนื่อย พ่อก็เลยกินเบียร์บอ
อะไรนะ
เพื่อนๆเคยได้ยินไหมกำลังฮิตกัน
ทุกคนดูนี่ดิค่ะ
นี่
อันวงตอนนะคะ
ทำให้ได้นะลูกสาวแม่นี่อะไรนิทานยาวเฟ้ยเลยนี่
อันวงตอนท้าวงตอนของลูก
บีบีจะฟังเรื่องอะไรวันนี้
รอเรื่องครบเลย
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ครบเรื่อง
เรื่องนี้เหรอ
ทำให้ครบเรื่องเล
เอาหนึ่งเรื่องวันนี้
ตัดสองเรื่องได้ไหม ตัดสองเรื่องได้ไหม
เอาอะไรบี อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อย่าลืมอะไร
ทุกคนดูนี่ดินี่มันน่ารักมากเลย
โอ้
นี่ก็ด้วย นี่ก็ด้วยทุกอันจะน่ารักหมดเลย
โอเคอ่ะบี
ดู
ไอบีบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย
บ๊ายบายวันพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดหนูแล้วค่ะ
อย่าลืมกด
ไป เฮ้ทุกคนดูนี่ ทุกคนดูนี่ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องละลานด้วยนะครับนี่ไม่ยอมพูด
กดแชร์ บ๊ายบาย
มัวแต่ดูนิทานนะเพื่อนอ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายดูนี่นะคะทุกคน
บ๊ายบาย